299 บาท ผมซื้อจาก HomePro นะครับ ราคาเป็นตัวเลขผมให้ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งยังไงก็ไปอ่านกันตรงนั้นได้เลย เดิมทีมันจะมาเป็นแพ็ค blister นะครับ เป็นแพ็คพลาสติก ใส ๆ แล้วก็จะมีเป็น กระดาษแปะอย่างนี้นะครับ โดยรหัสเจ้าตัวนี้คือ DT7430 DeWalt นะครับ Extreme Impact ก็คือใช้กับไขควงหรือสว่านกระแทกไฟฟ้านะครับ ขนาด 8 มม ก็คือตัวซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือเป็น nut driver คือตัว ขัน ตัว nut นะครับ ตัวน็อตบางคนเรียกน็อตนะ ก็คือ nut นะครับไอ ตัวเมียนะครับ สำหรับขันเข้าไปขนาด 8 มม น่าจะมีขนาดอื่นด้วยนะ แต่ตัวนี้คือจะมีแม่เหล็กนะครับในการดึงดูดหัวน็อตหรือว่าหัว nut ไว้นะครับ แล้วก็ขนาดของตัวก้านอยู่ที่1ส่วน4นิ้วนะครับ1/4 ถ้าเป็นมิลลิเมตรคือ 6.35 มม นะครับ เขาบอกว่าหัวน็อตหรือว่าหัว nut นะครับ สามารถที่จะขันด้วยไออุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะ 299 บาท ผมไป HomePro แล้วก็ไปเดินไปเจอนะครับ ก็เลยซื้อมา โครงสร้างของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นโลหะนะครับทำสีดำมาซึ่งหลายแบรนด์เลยจะมักจะทำอุปกรณ์หรือว่าหัวบิดที่เป็นหัวที่ใช้งานกับสว่านหรือไขควงกระแทกเนี่ย เป็นสีดำนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ บริเวณคอตรงนี้จะเป็นตัวร่องสำหรับ detent นะครับ ใส่กับไขควงหรือสว่านกระแทกแบบ ก้าน1ส่วน4นิ้วนะครับ ก็เป็น hex หรือว่าหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เป็นก้านขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้จะบอกว่าเป็น 8 มม คือซ็อกเก็ตข้างบนตรงนี้นะครับ สามารถจะขันตัวสกรูหรือ nut ที่มีความกว้างนะครับอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางเลื่อนนะครับ ซึ่งการใช้งานก็คือใส่ตัวหัว nut หรือว่าหัวน็อตเข้าไป แล้วก็ต่อกับสว่านแล้วขันนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จถ้ามันมีเศษเหล็กติดอยู่ ก็สามารถจะสไลด์เลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าหรือว่าเอาแปรงนะครับ แปรงทำความสะอาดออกได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่สไลด์ขึ้นแค่นี้นะครับ บางคนจะมีแบบเหมือนซ็อกเก็ตอะไรที่ใช้ขันนะ แต่อันนี้ก็คือดันขึ้นแค่นี้นะครับ ผมจะลองติดตั้งกับสว่าน ไขควงไฟฟ้ามิวอกกี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ ขันตรงๆได้เลย แล้วก็เวลาเราที่ต้องการจะทำความสะอาดหัวก็แค่ดันตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใช้แปรงหรือว่าใช้ ผ้านะครับ อาจจะเป็น ผ้าสกปรกนะครับ เช็ดเอาเศษเหล็กเศษสนิมเศษ เหล็กที่เจียออกแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนี่ผมล็อกอยู่นะครับ พอดีไม่มีสว่าน DeWalt นะ ก็ ใช้ สว่านมิวอกกี้แล้วกันนะครับ นะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็แค่ดันออกแค่นี้นะครับ แล้วก็เช็ด หงายขึ้นมันก็จะสไลด์กลับเข้าไปแค่นั้นนะครับ เป็นก้าน ต่อขนาด1/4 นิ้ว หรือว่า 6.35 มม. นะครับ ส่วนหัวตรงนี้จะเป็นขนาด 8 มม. เขาบอกไว้ชัดเจนเนาะ ดันขึ้นมาแล้วก็เช็ดได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ คนที่ใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ แบบกระแทกด้วยนะ บ่อยๆก็ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจดีนะครับ ถ้ายังไงก็ลองไปดูใน playlist ได้นะครับ Power Tool นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ รีวิวสั้นมากเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นออกแนวมาแนะนำมากกว่านะครับ ไม่ได้เป็นทดลองใช้งานให้ดู เพราะว่า ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมใช้นะครับ เพื่อนผมเขาใช้ DeWalt อยู่นะครับ DeWalt Makita แล้วก็ Bosch นะครับส่วนผมใช้ Milwaukee นะครับ จะไม่ข้ามค่ายจะพยายามนะครับประมาณนี้นะ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ HEBI RAIDEN out.